สวัสดีค่ะ โค้ชเหมยวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะ อยากจะมาบอกเรื่องราวดีๆ ให้กับทุกคนได้รู้อยากจะแบ่งปันค่ะ ได้เดินทางมาถึงเส้นทางของการเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าทำไมโค้ชเหมยเนี่ยค่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมาบนเส้นทางของการเป็นครูเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์นะคะ ก็เพราะว่าโค้ชเหมยมองเห็นว่านะคะ การที่นะคะ เรามีความรู้เราเก็บความรู้ไว้กับตัวเราเนี่ยค่ะ คนอื่นไม่ได้รับความรู้ดีๆ จากเราไป โค้ชเหมยเลยมองเห็นว่านะคะ การที่เรามีความรู้อยู่ในตัวเรา เราเอาออกมาแบ่งปันให้กับผู้อื่น เราเอาออกมาแบ่งปันให้กับสังคม มันเป็นเรื่องที่ดีและก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ให้เขาได้ต่อยอดจากความรู้ที่เราได้รับมา ความรู้ที่เราได้เรียนมาได้รู้มาเนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาไว้กับตัวเองเนี่ยค่ะ แน่นอนเลยว่าเราจะรู้แค่ตัวเรา แต่ถ้าเราเอามาแบ่งปันบนโลกออนไลน์ หรือเราเอามาแบ่งปันผู้คนเนี่ยค่ะ ความรู้นี้ค่ะจะสามารถเนี่ยค่ะ แตกฉานแล้วก็จะสามารถต่อยอดให้กับคนอีกมากมายเลยทีเดียว และวันนี้ก็ได้รู้แล้วว่าเส้นทางของการเป็นครูเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ยังไงคะ มหัศจรรย์ในการที่ได้ช่วยเหลือผู้คนค่ะ ได้ช่วยเหลือผู้คนให้รอดไปด้วยกัน ได้ช่วยเหลือผู้คนที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นในการอยากจะทำคอร์สอยากจะสร้างคอร์สหรืออยากจะเอาความรู้เนี่ยค่ะ ออกไปมอบให้กับผู้คน เขาจะพูดยังไง เขาจะพูดเก่งไหม เขาจะพูดได้ไหม เขาจะถ่ายทอดได้ไหม คนเราค่ะหลาย ๆ คนนะคะ มีความเก่งอยู่ในตัวมากเลย แต่ไม่สามารถสื่อสารได้ ไม่สามารถถ่ายทอดได้ โค้ชเหมยเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่พูดน้ำไหลไฟดับโดยที่ไม่รู้หลักการอย่างแท้จริงในการพูด วันนี้ค่ะโค้ชเหมยได้เจอโอกาสดีๆ ได้เจอช่องทางดีๆ แล้วอยากให้ทุกคนค่ะ ตัดสินใจมาเรียนรู้ด้วยกันถ้าใครกำลังลังเลอยู่ อยากชวนทุกคนมาเรียนรู้ด้วยกัน อยากชวนทุกคนค่ะ มารับนะคะ ความรู้ดีๆ แล้วก็มาลับคมเลื่อยให้กับตัวเอง เพื่อที่จะพาตัวคุณเองค่ะ เติบโตไปได้ในทั้งโลกออนไลน์ และก็ออฟไลน์ และก็เป็นนักพูดที่ดีเป็นนักพูดมืออาชีพได้อย่างแท้จริง เชิญชวนทุกคนมาเรียนด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย